สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวราศีธนูในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีธนูค่ะคือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ โอ้ ก็ ดวงนี้นะคะเป็นดวงโดยทั่วไปค่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นกันนะจ๊ะ มา ดูค่ะว่าชาวราศีธนูในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะ มาดูกัน Three of Cups นะคะ สามถ้วย โอ้ย เตือนเก่ง Two of Wands นะคะ สองไม้เท้า Ten of Wands สิบไม้เท้าค่ะ Two of Cups ค่ะ สองถ้วย แล้วก็ Three of Wands นะคะ สามไม้เท้า โอเค ชาวราศีธนูไอ้สาวว่านะ ไอคนที่คุณมีประเด็นอยู่ หรือคนที่คุณถามถึงอยู่ มันอาจจะ อยู่ในช่วงของสภาวะของการพูดคุยกันในรูปแบบ ทำความรู้จักกันอยู่ไหม แล้วก็แบบว่า เหมือนรอคอยที่จะแบบ มีความชัดเจนอะไรมากกว่านี้ในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ดูแล้วเนี่ยอุปสรรคในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณกับเขาค่อนข้างที่จะมีเยอะมากๆนะ มันขึ้นมาเป็นสิบ สิบไม้เท้า คือมันดูหนักอะค่ะ คือมันดูลำบากด้วย เป็นไปได้ไหม คุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกัน อยู่ห่างกัน หรือเขาเองอาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือเป็นคนที่เป็นไปอาศัยอยู่ในต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน แล้ว คือมันมีความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกต่อกันอะนะคะ แต่แบบ มันเป็นการรอคอยที่แบบว่าอ่ะแล้วมึงรู้สึกกับกูจริงไหมอะไรเงี้ย บางทีอ่ะคุณกับเขาอาจจะเป็นการเริ่มต้นพูดคุยกันในรูปแบบของการแบบเป็นคนรู้จักหรือเป็นเพื่อนอะไรกันอยู่ในสื่อสังคมออนไลน์หรืออะไรแบบนี้ไหม หรือแบบเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้มีการพัฒนาแต่รอการที่จะพัฒนาแล้วแบบเฮ้ยรอว่าเขาเองรู้สึกตรงกันกับคุณไหมอะไรเงี้ย ด้วยหรือเปล่า คือมันเหมือนแบบ แต่มันดูยากอะมันดูลำบาก มันดูเยอะ มันดูมีอุปสรรคมากมายแล้วแบบ รอคอยที่จะแบบว่าเฮ้ยสองถ้วยกับกูหรือยังหรืออะไรเงี้ยจะสองถ้วยกับกูไหมสรุปมึงรู้สึกไงกูไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ดูรอคอย ดูยังต้องเฝ้ารออยู่อ่ะ อืม ขอดูหน่อยค่ะคนที่ชาวราศีธนูนึกถึงอะในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรนะคะมาดูกัน King of Cups ค่ะราชาถือถ้วย The Justice Three of Pentacles สามเหรียญ Two of Wands ค่ะสองไม้เท้าแล้วก็ Five of Cups นะคะห้าถ้วย คุณกับเขาเนี่ยมันเป็นการที่พูดคุยหรือติดต่อสื่อสารอะไรกันอยู่แต่ในระดับความรู้สึกความสัมพันธ์เนี่ยไอ้สาวมันยังไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเคหรือยังแบบยังไม่ค่อยรู้ว่าสรุปแล้วอะไรยังไงยังดูไม่ไปทางไหนสักทีแล้วคนคนเนี้ย เหมือนกับว่ามีการแบบดูดูคุณอยู่นะเขามองคุณอยู่แล้วก็ดูดูคุณอยู่แล้วยังมีการสื่อสารกันไหมมันก็มีแหละแต่มันเหมือนแบบ เป็นอะไรที่ความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่สามารถได้ความยุติธรรมคุณได้ มันเลยเกิดความห้าถ้วย ไอ้แต่ว่าตัวเขาเองเริ่มมีความรู้สึกที่มีใจหรือว่ามีความรู้สึกที่ชอบคุณในระดับหนึ่งแล้วนะกับการที่จะเป็นคิงถือถ้วยเนี่ยไอ้แต่ว่าเขาก็เริ่มจะมีความรู้สึกที่ดีกับคุณอะแต่การพูดคุยกับคุณกับเขาอะมันเป็นการพูดคุยที่แบบว่ายังไม่ได้มีการพัฒนาเพราะอะไร พัฒนาไปแล้วยุติธรรมหรือเปล่า แล้วมันเกิดความแบบ เหมือนเสียเสียดายเสียใจหรือความเป็นห้าถ้วยคือแบบ เหมือนอยากจะทำให้มันยุติธรรมแต่มันก็ไม่ได้อย่างที่จะยุติธรรมแต่มันก็จะยังอยากมีการคุยอะไรกันอยู่แล้วก็เฝ้ารอคอยมองอะไรกันอยู่ แบบเนี้ย กึ่งกึ่งไหม ไม่ได้สักทีจะรู้สึกไหมก็รู้สึกแต่ก็แบบเออพูดคุยกันอย่างนี้ไปก่อนเพราะว่า มันยังไม่ยุติธรรมมากพอที่จะแบบว่าให้อะไรได้มากกว่านี้แล้วก็แบบรอคอยดูๆกันอยู่แต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยห้าถ้วยมันก็รู้สึกว่า ไม่ได้ดั่งใจหรือมันก็รู้สึกเออผิดหวังแล้วที่ไม่ไม่สามารถยุติธรรมให้กับเธอได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็รู้สึกดีกับเธอ คืออะไร แป่งๆเนาะเดี๋ยวดูสิเอ่อ สถานการณ์ความรักของชาวราศีธนูค่ะในช่วงของเดือนพฤศจิกายนหกสี่เป็นยังไงอะมาดูดิ Nine of Swords นะคะอัศวินถือดาบ Nine of อ่า Nine of Swords เก้าดาบ The Lover นะคะ Seven of Swords เจ็ดดาบแล้วก็ The Judgment นะคะ อืม มันก็มีเหตุผลนะที่เขาไม่สามารถได้ความยุติธรรมกับคุณได้ถ้ามันจะเกิดขึ้นแบบเนี้ยบางทีอ่ะคุณกับเขาคุยกันคุยกันเหมือนจะแบบมีความรู้สึกที่ดีต่อกันแต่มันก็ยังดูไปไม่สุดในเรื่องของความสัมพันธ์ มันก็มีผลนะคะมันก็มีเหตุของมันด้วยการที่แบบบางทีคุณอาจจะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนหกสี่คุณอาจจะไปรับรู้หรือมีเรื่องอะไรบางอย่างที่เปิดเผยขึ้นมาแล้วคุณได้รับรู้จาก จากสิ่งที่คุณเจอจากเขาบางทีคุณอาจจะได้รับรู้ว่าคนคนนี้อาจจะไม่ได้คุยกับคุณเพียงแค่คนเดียวอาจจะไม่ได้มีการแบบ สานความสัมพันธ์กับคุณหรือรู้สึกดีกับคุณแค่คนเดียวบางทีก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนไว้แล้วมันถูกเปิดเผยให้คุณได้รับรู้นะเดือนพฤศจิกายนคุณจะได้รับรู้แล้วสิ่งสิ่งเนี้ย มันจะสร้างความเครียดหรือสร้างความคิดมากให้กับคุณเหมือนกันเพราะว่าด้วยความรู้สึกที่คุณมี คุณเองก็ถูกใจเขาอะแล้วเขาเองก็ถูกใจคุณแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ถูกใจให้คนสองคนถ้ามันถูกใจคนสองคนมันจะไม่เยอะมันจะไม่เครียดอย่างนี้บางทีอะพฤศจิกายนอะเขาอาจจะมีการทักทายหรือพูดคุยหรือมีการ take action อะไรกับคุณมานะแต่การ take action ของเขาคนนี้เป็นการ take action ที่แบบ เข้าหาคุณ แต่คุณก็ได้ไปรับรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขา แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์หรือสถานการณ์มันดูมันดูตึงเครียดขึ้นอะ เพราะคนคนนี้เองอะ คุณอาจจะไปรับรู้ว่าเออไอ้ที่เขาหายไปหรือที่เขาไม่ได้คุยอะไรกับคุณมันเป็นเพราะว่าเขาไปสานความสัมพันธ์อะไรกับใครหรือเปล่าแล้วแบบอาจจะอาจจะอาจจะโปะได้แล้วไงต่อ แล้วคิดมากแล้วสรุปเคลียร์ได้ไหม ดูงงอยู่นะยังดูงงอยู่นะ แต่ด้วยความรัก มันก็จะยังคงมีความรู้สึกอยู่ซึ่งถึงแม้ว่าคนคนนี้อาจจะทำอะไรบางอย่างให้กับคุณขนาดไหน แต่ความรักนี้คุณยังมีอยู่มันเลยทำให้คุณเป็นก้าวดาบได้ขนาดเนี้ยในช่วงเดือนพฤศจิ พฤศจิกาหกสี่ ขอดูหน่อยค่ะคนที่ชาวราศีธนูนึกถึงในช่วงพฤศจิกายนหกสี่สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไร The Magician ค่ะ Nine of Cups นะคะอัศวินถือถ้วย Two of Pentacles สองเหรียญ Six of Pentacles หกเหรียญแล้วก็ Nine of Cups นะคะเก้าถ้วย คุณอาจจะคุยกับคนที่เขาค่อนข้างที่จะมีความเปรี้ยวมีความมั่นใจมีความว่า ถ้าเขาอยากจะสร้างความสัมพันธ์อยากที่จะทำอะไรคนคนนี้จะมีแผนการหรือมีกลยุทธ์อะไรบางอย่างที่จะทำให้ยังมีคุณอยู่ในชีวิต นะแต่ถามว่ามัน มันจะยังมีคุณอยู่ในชีวิตในรูปแบบไหนมันก็เป็นในรูปแบบที่เขาต้องการนะคะไอ้แต่ว่าคนคนเนี้ยในเรื่องของความสัมพันธ์หรือการมีคอมมิชเมนต์บางทีอ่ะมันอาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนไปมากกว่านี้เพราะว่าความเป็นเก้าถ้วยบางทีอาจจะว่าเขาเอง ยังอยู่ในช่วงของการแบบ ออดิชั่นคนรักนะคือเหมือนกับว่า ถ้าเขารู้สึกอะไรกับใครคือเขาก็จะยังคงมีการพูดคุยเพื่อที่จะแบบเรียนรู้นิสัยใจคอแหละแต่มันเป็นการพูดคุยใน หลายๆคนในเวลาเดียวกันอะนะคะมันก็เลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ ดูเป็นรูปแบบชุมชนนิดนึง ตอนเนี้ยเขาอยากมีการที่จะง้ออยากที่จะมีการพูดคุยหรือหยิบยื่นถ้วยกับคุณไหมอยากนะเนี่ยแล้วเขากำลังมีความคิดที่จะทำแต่เขามีความลังเลค่ะว่าการที่เขากลับไปแล้วมีการหยิบยื่นความรู้สึกให้กับคุณเขาควรหยิบยื่น หรือควรจะ take care คุณในในรูปแบบไหนดี take care เท่าไหร่ทำยังไงดีเพื่อที่แบบเออคุณยังอยู่นะแต่แบบว่าสถานะที่จะมีให้คือมันก็ยังเป็นอะไรที่เป็นความต้องการ เป็นความสุขของเขาอยู่อะ คนคนนี้กลับมาคุณก็จริงมีการพูดคุยกับคุณก็จริงแต่คุณจะไม่ใช่คนที่เขาเลือก เพราะเขายังไม่ได้เลือก แต่เขาจะยังให้มีคุณอยู่ เหมือนหล่อเลี้ยงคุณไปอ่ะและอีกฝั่งนึงก็จะมีการหล่อเลี้ยงไปอีกแบบนึง เพราะอะไรคนคนนี้มีแผนการชั่วร้ายไงคะคือเพราะว่าเขายังไม่ตัดสินใจเพราะสิ่งที่เขาเลือกทั้งสองคนและประคับประคองกันอยู่ทั้งสองแบบนี้คือความสุขของเขา เป็นความสุขที่เขาก็มีความสุขทั้งสองแบบแต่ถามว่าจะมีความอะไรที่ชัดเจนหรือลงรับกระถางอะไรกับใครสักเหรียญหนึ่งไหมคนคนนี้ยังเขายังประคองอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนหกสี่ คุณเลยถึงต้องแบบอย่างเงี้ยความดันขึ้นขนาดเนี้ย ค่อนข้างจะมีความเอาแต่ใจ เอาแต่ได้ เอาแต่ความต้องการของตัวเองอยู่นะ คนที่คุณนึกถึงเนี่ย ไพ่อยากบอกแนะนำอะไร ชาวราศีธนูค่ะ มาดูกัน Queen of Cups ค่ะ ราชินีถือถ้วย Page of Swords เด็กถือดาบ Ace of Pentacles แปดเหรียญ Let Go ค่ะ Intense Relationship Fated Relationship The Future ค่ะ อ่า Discernment สิ่งที่ไพ่นะคะ อยากจะบอกแล้วก็แนะนำนะกับชาวราศีธนู คือบางที อืม ช่วงระยะเวลาเนี่ย คุณทำอะไรได้ไม่มากนะ เพราะว่า มันเหมือนคนคนนี้เข้ามาแล้วเหมือนว่าต้องการอะไรแบบนี้แบบนี้ แล้วคุณต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ให้เขาทั้งๆที่แบบเฮ้ยคุณรักเขาไหมคุณรักเขานะ แต่บางทีอ่ะ ให้สายอยากให้คุณปล่อยวางนะ ในเรื่องของความรักความรู้สึกหรือกับคนคนเนี้ย คืออย่าไปคิดอะไรเยอะกับเขาเลยค่ะ เพราะว่าช่วงเนี้ย การกระทำของเขามันช่าง ทำร้ายจิตใจเหลือเกิน บางทีก็อาจคุณอาจจะต้องปล่อยวางหรือแบบว่าเลิกคิดถึงเลิกเลิกอะไรสักอย่างกับคนคนนี้สักทีหนึ่งอะเพื่อที่จะแบบ ฮีลิ่งความรู้สึกของตัวคุณเองก่อน นะแต่ดูแล้วความรู้สึกเขาเรียกอะไรนะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ ค่อนข้างที่จะยังยืดเยื้อนะมันไม่ได้มีการจบอะไรที่แบบว่าชัดเจนขนาดนั้นเพราะตัวคุณเองไม่ได้อยากจบแต่เพียงแค่ว่าเขาเองไม่เลือกสักอย่าง ไม่เลือกอะไรสักทีคุณเองก็เลยดูล้าๆลังๆแต่รักไม่รักแต่ก็เจ็บไม่เจ็บแต่ก็ดูแบบเอ้ยยังยังยืดยืดอยู่เพราะคุณรักเขาไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องฮีลลิ่งตัวเองก่อนตอนเนี้ย ถ้ามันเลิกรักไม่ได้คุณก็หยุดคิดถึงหยุดอะไรต่างๆหยุดเศร้าหยุดอะไรต่างๆเกี่ยวกับเขาก่อน ให้เวลานิดนึงใช้เวลานะคะกับคนคนนี้พอดูแล้วเนี่ย มันยังมีการสอดส่องมันยังมีการดูดูกันอยู่เพราะเขาเองก็รู้สึกกับคุณ เห็นไหมด้วยความที่เขารู้สึกกับคุณมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าก็รู้สึกก็ไม่ได้ปล่อยคุณไปอ่ะแต่ชัดเจนไหมก็อีกเรื่องนึง เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณกับเขาใช้เวลานะ อืม ไอ้สาวว่าตัวคุณเองอ่ะ ก็มีความอดทนพอสมควรนะหรือบางทีคุณอ่ะ ก็รอคอยที่แบบว่าอยากเจอแบบสิ่งที่แบบเป็นความสัมพันธ์ที่เออเป็นพรหมลิขิตจัดการให้อะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีกับคนคนนี้ ในอนาคตมันมีโอกาสที่จะ แสดงความรู้สึกหรือว่ารู้สึกลึกซึ้งต่อกันไหม มันก็มีโอกาสนะแต่บางทีอ่ะไอ้สาวมันใช้เวลาค่อนข้างนานเลยกว่าเขาจะมาอย่างรู้ว่าเขาจะมารับรู้ได้ถึงความรู้สึกเขาว่าเขาก็มีความรู้สึกที่ดีกับคุณเหมือนกัน อืม ความสัมพันธ์ของคุณมันจะเป็นอะไรที่ยืดเยื้อนะ เพราะมันเหมือนกับว่า เขาเองต้องไปเรียนรู้หรือต้องไปรู้สึกอะไรต่างๆ หรือต้องไปแบบว่าต้องไปชั่งอะว่าสรุปแล้วเขาต้องรู้สึกอะไรกับใคร ซึ่งมันใช้เวลา แต่สิ่งที่เขาจะสัมผัสได้นั่นคือการที่เขาเองก็ลืมคุณไม่ได้ การที่เขาเองก็เลิกกับคุณไม่ได้ การที่เขาเองก็ยังแบบแยกคุณออกมาจากชีวิตเขาก็ไม่ได้เหมือนกัน ต้องให้เวลาของคนนี้ได้อย่างรู้ แต่ตัวคุณเองก็ต้องฮีลลิ่งความรู้สึก แต่ถ้าคุณจะออกมา ก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะ อันนี้เพราะว่า มันมันอยู่ที่ตัวคุณเลยอะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พรหมลิขิตมันก็แบบจัดการให้มันเป็นความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ย สิ่งที่คุณต้องทำได้คือตอนนี้คือคุณคุณต้องปล่อยวางอะไรเขาเลยอะ เพราะยิ่งคุณรู้สึกมาก ยิ่งคุณอ่อนไหวมาก คุณจะยิ่ง ยิ่งเหนื่อยยิ่งเจ็บนะตอนเนี้ย เอาเท่าที่ไหวนะธนู แต่ในอนาคตคนนี้จะมีการหยั่งรู้ในเรื่องของความรักความรู้สึกที่มีต่อคุณมากขึ้นนะแต่คุณจะไหวหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง ตัดสินใจพิจารณาเอาได้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูนะคะ ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรท่าอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีธนูในช่วงเดือนธันโอ้ขอโทษค่ะในช่วงเดือนพฤศจิกายนหกสี่มาดูกัน พลูโตพิจิกค่ะ Water กรกฎมีนพิจิก Virgo ราศีกัน โอเคนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย